ให้ดูจับได้เลยสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาแล
อาจารย์เด้
้ว
อ มาแล้วจ้ามาแล้วหอดบ้านแล้ว นางดูไอ้กล้องมาได้เด้อค่ะ
ไอ้คือหลายคนนะสู
อู้
ฮะ ไอ้คือหลายคนนะ
ไอ้กล้องมาได้ค่ะ
อย่าเด้อ อืมฟังหลายๆคนอยู่อย่าเด้อ โหด
ใครแน่เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
เหยียบอย่าง
ไม่รู้
มันก็มาตะเวนตะบันปังนะ
โอ้ย
เอามาหนู
เอาจริงแน่
อ่าตัวเป็นยังบัดนี้
กลิ่นหอมชุยออกมาเลย กิน ทุเรียนพูดทุเรียนน้ำเมื่อยพูด ใช้ลูก ใช้
พี่พี่เอามาปูพี่อยู่นอกพี่
เอามาอีกวะ
เอามาพี่ลูก
ถามหาทุเรียนก่อนเลย
นี่นี่ปูนี่ นี่นี่ปูเฮียงกันบ่นี่ อืมโทแลนด์
เป๋าไปสวยแท้
เอาพาไปเอาพาไปเอา
เพาะดากดึงขึ้นเนี่ย เป็นอะไรเอา ผู้เอา
เปิดฟ้าถ่ายลง
ซื้อก็เด้อเขาจะเอาของป้า
เปิดฟ้าถ่ายลง มาตัวเยื่อเอ้ยจะหมุนไอ้ปุ๋ยทั้งหลังนี่ แม่มินเอาเห็ดออกไปล่างแน่ เห็ดไข่นะไปจีป่นไป กูหิวข่าวดิ
ตกมามาเงาะนุ่ง โอ้ยกี่
อ้วนมาเอาซิงลงอ้วน
ปลาซิงงข้างหน้านี่ว่า
โอ้ยของหลายอย่างนี่เอ้ยมึงขึ้นกระบะนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้นะ
มันอ่อนซ้อน
มึงดูออนซอนบักโทเรียน เอาไปเอาไปเอาไปล่าง ล่างกับจีปน อายางเกาะเคินยังเกาะบาในซู ปูปูไปนั่งปูปูไปนั่งน้ำอ้ายปูเร็วๆ อาด
อย่าคาดนะลูก เออนั่งลูก
ใส่หน่อยอุ้ยของลุงน้อยอันนี้นะ อืม <laughs> ขันฉันสิมุนเหมือนเนี่ย โพน
พูดมาหาหาลูกไปเอาลูก
ของเจ้าตะโพน
มาไม่เอาไหนมา
เนี่ยนะ
มาไม่เอาไหนมาจะไปไหน
อีหยังอันนี้นะทง อีไหนของพาย
ของเขานะบริหารส่ง
ตัวไหนเออของครูตัวนี้เนาะ
น้ำ หมุนเบิด
ย่างมาพิงตาม
เออเอาลงมา
เทนที่ห้องประเทศ
อ้วนอ้วนย่อใส่ใส่กันนะลูกนะ
โอ้ยไม่กินนักกินได้ยังไม่ใหญ่เอ้ย
ปลา
ที่จะเทเต็มที่กว่านักโอ้ย
พี่เอามาพี่
ไปข้างนอก
ผู้เอาลงไปหลุมผู้
โอ้ย
เออเออเต็มที่แล้ว
เอ้า พี่พี่กินน้ำกัน
อ๋อสู
มุนไปนะ
นานกินน้ำกันตอนนั้นแหละลูกนะ
ไปก่อนมาคนละพัวคนละพัวก่อนก่อน
อ๋อ
ก่อน
<coughs>
อ้วนแกละบี้ให้น้องซิมหน่อยน้องมันบ่เคยกินนั่น
เขาก็บ่เคยกิน
อย่าให้มันกินลายเด้อ
บ่เคยกินกัน
ให้มันซิมเบิ่งน้อยหนึ่งบี้ให้น้องซิมเบิ่งน้อยหนึ่ง
เอาคนละหน่อยลูกเอาคนละหน่อย
คนละอันมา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 
นั่งลงสิ
ของเรา
คนละหน่อยลูก พี่พี่ให้อ้ายพี่ให้เล่นได้ลูกจะเล่นได้
พูนเฮ็ดนะเอาไปพูเอาไปพูก็จะมานั่งตรงกันประตูยังเกาะ อืม
เปิดแค่ที่เช้าลองกินทุเรียน
หนู หนูเปิดบังดูอันนั้นนะหนู แก๊สเท่านี้
เดี๋ยวยาเนี่ยเอื่อย เรื่อยเรื่อย
ว้ายแคท ลูกมึงแคท ลูกมึงอีกใต้หน้ามึงเอ้ยมึงลูกมาเทบมาถิ่มทุเรียนกูเลยเนี่ย เศร้าอย่าหายมันเด้อสู
กินบางงอเลยแล้วกันกินไปกิน
มาใส่หน่อยอ่าหมุนหมุนปุ๋ยไปเลย
ของคุณป้าวะนี่
อ่า
อันนี้ก็แม่
ก็ก็
เอาเบิดเนี่ยมันไม่ต้อง
นะกล้องก็เอื้อยนะ
อีมิน
กระเป๋าสวยแท้
ส่งลูกอีมิน
คุณอามีใส่ไหมเนาะ
ผิว
กระเป๋าเนี่ย
ยังขนาดทางงาน
ป้าถุงสวย
เยี่ยตอนนี้ห้องอาร์มันตัวใดเลยเนี่ยไม่ห้องอาร์
คุณอาออกเป็นคนมา
พี่นกอยู่ไหนหรอ
แม่มาห้องอาร์นะบอก
เอานี่ของมึง แม่รักษาไหม มีแต่กระเป๋าเด้อผมมีเงิน
โอ้ยคุณแม่ก็บอกใส่เงินให้หนู อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
จะมีไว้อ่ะ ฮะ
นี่ฮะไม่เรื่องแม่
กับตอนนี้
พระเอกเขามาเลยบอกพี่
ใส่กระเป๋ามา ยายเด้อค่ะ ขอบคุณคุณยายเร็ว
เนี่ยตอนนี้เนี่ยตะบ้อน
เอาเมื่อแล้วนี่ ที่ลงมาเลย
มีเงินอยู่นะ
เรื่อย แนวกินผูแบกแนวกินผูละฝ่าเมื่อมึงน่ะ
ใช่ไหม
โอ๊ย ผู้แบกกินผู้แบกแนวกิน
เบิ้งอาถุงมาแป้ง
อืม นี่เด้นี่หยาเพชรเราให้นี่
เอายัง
เดี๋ยวได้กับป้าแบบ มันลองมีสายบ่ของคุณนะ เดี๋ยวนี้
มันมีอย่างอันแบบนั้นนะ
เช้าใครเบิ่งด้วยนะเช้าเดี๋ยวมีเงิน
มามามากินลูก
เบาใหญ่จะได้อีก นี่นะมันก็คือกัน
มักมีน้อย หรือจะกินทุเรียนบ่หรือจะกินทุเรียน
ของแพ้นี่นะ
กินแล้วแม่มังมีนะ
กระแตมหน่อยเลยจ้ะ
กิน
บอชิน วิ่นหัวเว้ย
เอาของ เอา
กินเบิดบัวหนึ่งมันวิ่นหัว
เดี๋ยวน้ำ
อย่าไปจก
เดี๋ยวน้ำปลาไปปล่อยคุณเลยสิ
มันจะ ปล่อยลงใจ
น้องซาร่าแหละ
นะ
เดี๋ยวเราไปปล่อยนะ
อ่าเสียกากวงเนี่ยเนาะ มันฮะกวงได้เสียกากวง
น้อย ดากป้ามึงมาหน่อย
เดี๋ยวโลดอย่างเอื้อย
เอากระกวงเลยกวง
มาดูท้องส่ง
มาจะเก็บโต๊ะก็
มาดูท้องส่งกัน
เอ้ยอุตส่าห์กุญแจกาวติดเขียว
เอาว่าส่งนี่ขอซื้อมาให้นี่
ยังไม่ได้กินแล้ว
ต้นละแสนแปดคุณแล้วมันไม่ได้ราคาถูกๆได้ที่บอก
อีดอก
ตัวซองหมัดว่ามันไม่เอาอย่างนี้หมัดหนึ่ง อ้าว
ซื้อซองมาปุดสิ
เราซื้อให้อีกหมัดหนึ่ง
อ่า
สี่ตัว โอ้จักเลยเช้ามันกินอยู่เพื่อนมันกินอยู่นี่ต่อกุ้งอะไร
ได้หนู ปลาหมึกอะไรทำไม
จักเลย
บอกปลาหมึกนั่น มันมันมีจะโต
แล้วเอี้ยไก่ตอนกินโพมเลย
โต
เอาไก่กินโพม
เอาสี่ป่ะ อืมเอาครบเอาสามมันแหละมันมีคนหมาย
เออก็แบบเยอะมันปั้น
อืม เราก็แบ่งกันคนละพอพอ
นกมัน
มันก็เมื่อ
มากินกุ้งอยู่เพื่อนแล้วก็มากินอยู่พี่ต่อกันเลย
พอ อืม
บอกมาสีแดง
อืมกูก็อ่านก่อนเลย
หมูนะมือใหม่นุกกับสีแดงนะก็ได้ไปกินเม็ดเลย
เอาเมื่อเลยนะ
ไอ้ก๊อตทำมาเลยบอกว่า
นี่ใส่อันมาหน่อยคุณอ่ะนี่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 
ไอ้ก๊อตทำมาหรือว่าเนาะถึง
ห้องประเทศลูก มันยากยังไงนะ
เออมันมีบ่วงให้ข้างในเนาะ นี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูชดอย่างเงี้ย
แล้วก็มีน้ำยาน้ำ
อย่างแค่กูชดแบบกับปลาหมึก
กระเป๋าสีแดงนะงามเลยจ้ะ
เอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ จับแล้ว
บอสตัวในมันนั่นกระเป๋าเงินนะ อิหยังอันนี้นะเอ้ยมันแถมมาบ่หรือในไหน
วัวใส่หน้าเลย
ฮะ
เทใส่จาน
แต่บนแม่
เทใส่กันตี
คุณน้าก็ลองกินนะเราก่อน
ว้าย ดูเผ็ดก็มีนะ
รับเผ็ดก็เฮ้ยเลย
ครับ
มาที่ก้ม
ครั้งแรกของนางมือหนึ่งครั้งแรกของแม่น้องเทน
ยี่สิบห้าเด้อค่ะ
ขอบคุณอะไรเด้อพ่อกับแม่เด้อ
เอสยี่สิบห้าอัลต้า
อยู่เซอร์ไพรส์ลูกแบบบริตั้งโตเลย
โอ้ปนอนได้โทรศัพท์ใหม่
ครั้งแรกในชีวิตอันนี้แหละ
ที่ได้มือหนึ่ง
เอียงกันนะปนอน โอ้
นี่อีแหละก็ใส่แบบนี้บอก
คุณน้าลองกินเบิ่งกันนะก่อนจะมา เขาแช่มาก็ต้องใส่กัน
เคสมันลูกเคสมันเสือมันเอาเส้นใส่เสือมัน
เอา
จักหมื่นเลยแก
ไม่
เงาเอาเบิดเมื่อตอนนี้บ่นี่ฮะ
คือจะเบิดตอนป่าน
มึงเอารวมใส่กันกับนมมาเลย มึงเอานมตอนหนึ่งโอเค
เก้าที่เขียวเลย
เดี๋ยวมาแจก
มันจาง
เอื่อยนะ
อืม
โอ้แกได้แวนหมดแก
กินได้ไหมแค่น่ะ แฟนนะ
ไอ้เมียมาลูก
มันเป็นอะไรก่อนตัวนี้นะบอก
แฟนแฟน
มันเอื่อย
อ่าแต่เยอะของแท้นะ
อันของแม่เด้ออันของลูกเด้อ
โอ้ยมีอย่างนั้นอยู่
ขออนุญาตใส่เลยเด้อ
อันนี้มามุยนะ
อืมอืมแบบอันนั้นของข้าว
ปาดบัว
เออกินไปกินแน่นี่นะ
ไหน
สมุนไพรนี่
อะไร
มาหน่อย
กินเลยกินเลย
พอแล้วเนี่ย
ไว้ดอก มีปัญญาซื้อ
เผ็ดเขาลดจะสู
ปลาทูเอา
อ่า
บอกมันออกแต่มัน
โอเคโอเคไปไป
อ่ะเอาเลย
เอาใส่กระเป๋า
มันเหี่ยเด้อ
มันนี่มันก่อน
เอาคืนหายแล้วได้
มันสุก
มันเนี่ยเยอะเยอะ
นั่นนะมันเลย
อันนี้นะแกงเอา
อันนี้ออกซะเด้อ กูไปเอาน้ำน้ำแม่ผมขอกินกินน่ะ
นี่เอาไปพอพิษนี่
น้ำสมุนไพรน่ะ
มาดิ
ตั้งกล้องไฟ
แกงพอพิษ
แกถูกแกเวียนไปเวียนมาจะไปตี
อะไรของ
ต้องใส่นี่มันจะหวาน
นี่ไก่ เบิ้ง
ตักตักที่แล้วอ้วนเรื่องนี้นี่
สิบเอ็ดนาทีสกาววี
คนละอันกับบุญเทียน
ไงไง
สมุนไพร
สิบเอ็ดนาทีสกาว
เลยอ่ะดูเลย
เอาได้เอา
มันเอาจุดเบิร์ด
วุ้นเนี้ยเลย
เอามือให้เบิ้ลของมึงไหนเอ้ย
มาถั่วนี่เลยเอาไป
กินหน่อยแล้ว
มาเงาะของมึงเลยอย่าเอาของกูนะ อืม
อ่าตุกกูระวังห้องเฮาแต่บางงอบ่แม่นห้องมันเบิดบ่ได้นี่น่ะ
อืม
น้อยน้อย เอานี่
สองโลนะ
มุด
กระเป๋าอีแคท ป้านอกของมันน่ะ
อืมเนี่ยแวนมันเหี่ย
อันนี้ของหนูบอก
เออ
โอ้
หา
เรื่องหมวกกูอยู่สาย
หมวกอีกแล้วเอาหมวกออกไม่เอา
เอื้อย
หมวกไปในโซนอะไรน่ะ
คนอัน
เอาไว้
อมยังในปาก
เบิดเลยมักพริกเด้
พูด
มักพริกเอาเมื่อทงหนึ่ง แล้วสีแดงมาให้อาเด้อมักพริกเด้อ
เออสีแดงนะสีแดงอะ
เอื้อยมึงได้เบิร์ดละบ่อย่างกันเลยนี่
โอ้ยทำไมเฮาได้นี่ นี่ก็ของเฮาตัวนี้ของกู
นั่นน่ะแหละพี่น้อง กูได้ที่บอกให้เอื้อยอัน เมื่ออยู่บ้านมานะ บอกพิษบอกใหม่เด้อ
เอาแค่
อืม มันว่าปุ่น มันได้ทั้งหมูเฮ็ดเป็ดไก่ได้ไปเบิร์ด
สารพัด ตกลงเงาๆไหนยังวะ โอ้ เอาพริกแดงเลยอย่าเอาเมื่อเด้อ
แดงไว้
อันนี้อย่าเท่นซื้อได้ขนมเนี่ย
ป้านนี่เสียมมันให้มันเมื่อ อาซุดแต่บ่ได้หยังให้มันกิน
ไม่ใช่น้ำยำมันเด็ดนะลูกเด้อ ยำมันเด็ดนะ
ทีมารีวิวอยู่พูดเดี๋ยวจ้าจะได้กระเป๋าติดตามไปเลย
โอ้ย
กระเป๋าแม่นุ่งได้
แวนเหี่ยไปเด้อในแขน
เยื่อแม่เพชรนี่อย่าเด้อเยื่อ
อยากใส่กระเป๋าหรอวะ
แม่เพชรอันนี้อะไร
นั่นแหละในท้อง
วะ
ในท้องถิ่น
เพื่อเพจที่ใส่
อันนี้หมวกนี่น้อย นี่นี่นี่
น้อย
หมวก
ย่างบ่
ยังมองเลยนี่ยังมอง
เอาแม่หมวกงามนะ มันยากอย่าง ดูเอา ได้เอาอยู่ไอ้อยู่วะ
อ้าว
พ่ออีแม่เอ้ยหมวกมีแต่ใบน้อย
ใส่น้องใส่ใบหนึ่งนะ
ทำไม่ใช่ต้องเส้นกันค่ะ
ๆหมวก หมวกมีแต่ใบน้อยๆครับบอลมหัวข่อยซ้ำ อันนี้ได้
ลูกแตกนะ
ไอ้ปอกเส้นอยู่ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะ
มันน้อย
โอ้ยน้อยนะ ขอบใจเด้อค่ะไปก่อน
เมื่อเด้ออีเอ้ยเมื่อหลังมึงก็อยังมาใกล้กูอีก
เพราะ
อะไรนะครับคุณอาคุณใหม่นะ
เอาสเล็กเมื่อกับเติมน้ำมันบ่น้ำมันเบิด
ตามที่เอฟซีมึงอันเสียมมึงหัน
อันไม่ได้ยินค่ะ
โอ้ย
มึงไปเลย
สเล็กเมื่อก็เอาเติมน้ำมันน้ำมันเบิด
โอ้ my god เราไปขนาดเราก็เติมเต็ม อุ้ยยาเย็นหนูอยู่ใส่สนะ
อีเอ้ยกระเป๋าเพิ่งงามแท้น่ะ
ใจเย็นอะไรอีกล่ะ
ไปป่งลงใส่ขี้เป็ดนะกระเป๋าในอีหนาวเมือง มาจากสหรัฐอเมริกาพุดเดอร์ฮันเดอร์
โดยลูก มึงหาอยากได้หมวกอีกแหละ
สายเอาให้ร้านแน่
มันก็โพดหมูเอานั่นก็อยากเอาบัดไก่นี่
เอาใส่น้องบ้าน
บอผู้นั้นยังสี่ยังสองใบ
ใส่
เดี๋ยวให้น้องจังไง
นั่นน่ามันสี่ใบผู้ติมไปตรงได้หันนะ
เอา มาจ้าตัวนี้จะบอก
มึงอยากได้ตัวใด
เอารถค่ะ
นั่นไง
ของใครเนี่ยบอกของใคร บอกคือไม่โอเค
โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นี่ก็เป็นของฝากจากพ่อจากแม่เนาะ
หามมาละเนี่ยล่ะ
สื่อของเมาของมาจากซีแมนอีหยังอีหยา
โอ้ยมันมามันมันกับกูเลยเนาะ
นี่แหละตอนเย็นของเราก็นี่แหละ
ใส่เอาลูก
มาไปเก็บหน่อยเด้อนี่เด้อนี่ นมหมูนี่ เอานมหมูไปหั่น
หอย
แล้วก็ย่างนี่
หอยในเอง
มากย่างเลย แม่มเทน มากย่างเสียบใส่ไม้เห็นดิ เห็นเป็นลูกเตานะ
ฮัลโหล
น้อยๆนะ
อืม
มาตัวไหนเนี่ย
เห็นเป็นลูกเตาแล้วก็มากย่าง
อ๋อใส่
แบบคล้ายๆจามเอ็นฮะเด้
กินเอาไว้หมวกนะ
สำนีเด้อพี่น้องอุ้ยเอื้อยได้เสียเมื่อเบิดบัดนี้บ่เอื้อย มาบ้านสีเขียวมือเดียวได้รับของฝากข่าวดีตะพืดตะพือ
ไอ้เอาซื้อมาซอยบ่ใหญ่เอ้ย
ใจพ่อกับแม่ละลายเด้อเนาะซื้อให้
แตกวื่นวื่นมึงเด้อภู อืม
กินเลย
พี่น้องไม่ได้ตามก้นกูเมื่อบ่
มึงบ่ต้องมาอีกเด้อ อยู่กับพ่อกับแม่มึงหาสมกับกับแคลเซียม
แม่มันกิโล
ไม่ได้ยินค่ะคุณอาพูดใหม่
อยู่ให้มันสมกับการที่แคลเซียมมึง โอเค
เนี่ยมันก็นอนรับอยู่
โอ้ยไปไป
ยายยาย
มาแต่สวรรค์
ให้แม่กินสิค่ะมาทำอย่าประเด็นมาทำอย่าเด็นลูก
โอ้ มันกินจะคำ